เฮ้ยสวัสดีครับผมบัวขาวนะวันนี้นูเบอร์ไอ้กระจอก
รถถังหอม
รถถังไอ้เยสเอาดีเฮ้ยมึงดูเนี่ยเหรอเอาดี
<laughs>
โทษทีกูดูมวยบ่อยด้วยโทษทีมาดิมาว่าไอ้น้องเอาล่ะคนดู
ถึงก็ต้องต่อยหน้าปะ
วันนี้เราจะมาทำการจำลองการต่อยกันนะครับผมในเกมนี้มันชื่อเกมอะไรไม่รู้ล่ะคนดูคอมเมนต์ด้วยละกันนะผมไปเห็นพี่คชาอัดเว้ยแล้วก็คนใน Discord ผมมันเล่นเยอะแล้วไอ้กูมันเป็นเชิงตรงเนี้ยหนูเฮ้ย
<laughs> ได้หมด
มาเชิงนี้ได้เลยเหรอเอาดีใส่เลยนะงั้นน่ะเอาดิมาดิเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นพอก่อนพอก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มาเอะ อะไรอะอะไรอะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนน้อง
อะไรวะเนี่ยอ่ะ
เอ้ยน้องพอก่อนเอ้ยทำแต่มันสู้กันแล้วนะนุ๊บจริงมันควรขึ้นเวทีนะ
นี่ไงมวยนี่ไงมวยข้างทางอ่ะ
มันก็เหี้ยละไม่ใช่ละนุ๊บ
<laughs>
มาคนดูครับขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยรายการวันนี้อยู่ผมเองครับ KINGNONKD แล้วก็นูเปอร์เหมือนเดิมเว้ยคือหลังจากที่ผมหายไปเป็นเดือนอะถามพี่ว่าครับทำอะไรพี่1 เดือนเนี่ยโทษทีครับพี่ขอโทษจริงๆคนดูผมหลวมตัวไปหน่อย
เขารวยแล้วเขารวยแล้วเขานอนใช้เงินชิวๆ
อะอะไร ไม่ได้รวยครับก็ไปเล่นเกมผมได้นะ
<laughs>
Master Pirate ก็จะอัปเดตละอันนี้จริงๆคนดูไม่ใช่ว่าบิดอะไรนะคือการทำจริงๆอ่ะมันไม่ได้นานเว้ยแต่ว่าคนทำเซิร์ฟผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้โอเคแต่เดี๋ยวก็อัปเดตนะใจเย็นนะครับโอเคไหมก็กูรู้ว่าคนดูใจเย็นมานานแล้วแหละก็เหมือนอารมณ์ผมอ่ะอยากให้ Blox Fruits อัปเดตอะไรเงี้ยมันก็นานเนาะก็ต้องรอโอเคนุ๊บวันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่าต่อยมวยกันวันนี้กูจะสอนเชิงมึงอ่ะเข้าใจเพื่อน
ได้เลยครู
ขึ้นมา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 
ครูเอ้ยเข้าอย่างนี้เลย
เว้ยมาเว้ย คนดูครับเชียร์ด้วยนะว่าผมจะสู้กับมันไหวหรือเปล่าคลิปเนี้ยถ้าเกิดว่าถึง500ไลค์นะคลิปนี้ผมจะไปชวนไอ้แจ็คกี้มาทำคลิปนะคนดูเนี่ยกูจะต่อยมันอะสอนเชิงมวยหรือมันจะ
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวกับวัยรุ่นบ็อกซิ่ง อืม
เชิงมวยผมก็ไม่รู้อ่ะเวลาต่อยเนี่ยต้องพูดว่า SS ด้วยนะโนเบอร์ S
มวยเค
มาดิมาดิอะ
ไอ้ส <laughs> มาดิมาดิ
เฮ้ยดู
ลำลำเลยลำเลย
มาดิมาดิมาดิ
อุ้ยอุ้ยโหดจังวะ
มาคลิกขวาเฮ้ยแป๊บหนึ่งเปิดเสียงก่อนได้อรรถรสกว่าเอ้ยมาดิ
อืม
นี่ไงมาเดมาเดมาเดเฮ้ยมึงเคยเล่นมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยเอ้าเคยเล่นเหรอนี่ไงนี่จะหลบเหรอไอ้นุ๊บเอ้ยป้องกันป้องกันป้องกันดิเฮ้ย
อืมพอ พวกกัน
กดเป็กบาร์ได้นะกดเป็กบาร์หลบ
<laughs> เฮ้ย
นี่ไงที่สองเฮ้ย
<laughs> นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยกูไม่สอนมันเลย
รุ่นบ็อกซิ่ง
เนี่ยมันบอกที่ของจริงนุ๊บนี่ไง แม่งมันกูบอกเลยมันคือบอดพังอย่างเงี้ย เอานี่ไงครับโดนไปดิครับโดนไปซัดเป็น
อุ้ย อุ้ยต่อยโหดจัง
นี่ไงแล้วกูใส่ไงมันบ็อกเซอร์ไงนี่ไง
อืมอืม
นี่ เฮ้ยนี่
อุ้ยมีต่อยเหนื่อยด้วย
มาดิใส่ นี่
อุ้ยอ้วนโหดอ้วนอ้วนโหดเกิน
คนดูครับถ้าเกิดจริงๆนะให้แค่คลิปนี้ถึง1,000 ไลค์อ่ะผมจะชวนพี่คัชชามาเล่นด้วยกันเอาไหม
อุ้ยขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยแหละนี่ไง
อุ้ยโหดจังอ่ะ
เราจะสู้กันทั้งหมด3ราวนะครับอันนี้ก็ราวแรกอยู่คนดูแม่งมาจัดเลยว่ะ มาว่ะ เออ
ไม่โดนหลบยากจังวะ
นี่ไง กระจอกไง้
โอ
มานี่ไงนุนี่ไงเดี๋ยวเราจะไปเฮ้ยไอ้นุ๊กเอาดิ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเอามาคัดมานุ๊กไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายเลย
ตายพะนั่นน่ะอุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเอาเรื่องจังวะเอายี่คนดูเดี๋ยวเราสู้กันเสร็จอะเราไปทักกระทืบคนไปนุ๊กเอาไหมเอาไหม
สภาพอย่างเงี้ยนะ
เดิมพัน OC ไอ้นุ๊กไอ้ดูพลาดนะพลาดนะพลาดนะกูบอกเลย
อืม
บอกเลย
<laughs>
นี่เอ้ย
อุ้ย
บอกกันเด้อบอกกันเด้อไอ้น้องมาดินี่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 ไง
<laughs> ยู
นี่นี่ไง
<laughs>
สวนสวน
คนไม่งลำยับเลย
ชิวแจดนูเปอร์โอเคคนดูผมก็คิดถึงคนดูมากนะแต่ว่าเอาง่ายนะผมก็อยากทำ Blox Fruits นะแต่ว่าคือผมมาเจอเกมนี้แล้วผมอยากอัดเว้ยประเด็นนะผมก็เลยชอบไงนี่ไงกูไม่สนไงนี่มา ดูตายนะดูไม่ไหวได้น้อง
อุ้ย บ๊ายบาย
เอ้ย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  คือคุณจบตอนนี้คุณตายนะหนูบอกก่อนคุณตายนะคุณทีบังเท่งนะ
กลัวเขากลัวแล้ว
กลัวแล้วนะเด้อหนู
โอ้โหขยันต่อย
หมัดเคียงควาย สาดสแมัชไงนุ๊บสแมัชไงนี่หัวใจแตกนี่ไงสแมัชไอ้น้อง
<laughs> อุ้ย น่ากลัวมันน่ากลัว
ชอบไหมชอบไหมชอบเกมนี้เปล่า
โอ้ยอย่าทำแบบนี้
น่ากลัวน่ากลัวเอาแบบนี้ดิ
<laughs>
นี่ไงบอกฟุตกดกูยับเหรอนุ๊บมาดิ
เล่นเล่นยากกว่าแม่ง
เกมนี้ใส่
โอ้โหแม่งต่อยทะลุเกาะด้วย
ผมก็ชนะเรียบร้อยนะถือว่าชิลจัดเลย
อุ้ยได้เงิน200 บาท
เอางี้นุ๊บเดี๋ยวเราลองไปท้าคนแถวนี้ดิมีคนไทยหรือเปล่าเนี่ย มีคนไทยไหม
มีคนไทยไหม
อยากใส่เดี่ยว
ไม่น่าจะมีมั้ยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหรือว่ามึงจะเอากูอีกไฟอ่ะเพื่อนไฟขับเอาไหมเอาไหมอีกรอบไหม
<laughs> แล้วมันต่อยคนนอกสนามแล้วไปรุมกระทืบมันนอกสนามปะ
ว่ามันมีไหม
เนี่ย
รู้เลย
นี่มันท่านใครไม่รู้หนึ่งหนึ่งเนี่ยใครเนี่ยโอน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 เอามันดีโอนเอามันดี
นี่ไงกูต่อยเลยเดี๋ยวเอาดิ
<laughs>
เอาดีๆได้เลยเหรอไอ้ยังไปข้ามถนนเหรอนุ๊บเอาดิ
สตรีทไฟเตอร์
เอ้ยเฮ้ยนุ๊บมึงเอากูเหรอเอายี่ดีดิเฮ้ยมันถอยมันถอยมันถอยนุ๊บไม่เอาเหรอ
ไม่เอามันไม่ไหว
เอายี่ ไอ้ยี่มันหนีกูนี่ก็ต่อยต่อไม่
<laughs>
รู้มันดักมันดิไอ้ยี่มันหนีกู
หมัดแม่งโคตรสั้นเลยดูท่าเดินดิ
โอ้โห ยังกระจอกมากเลยครับโอ
ท่าเดินจำลองการเป็นก้บ
เฮ้ยนุ๊บนุ๊บนุ๊บมันมาช่วยไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูหรือกูเอาอย่างนี้ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
มา
เอ้ย
เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเอางี้
มามันดูแล้วมันดูแล้ว
มึงลงใครมึงลงใครมึงลงใครเอางี้ค่าตัว 10 ล้าน10
ลงอ้นเลยลงอ้นเลย
ล้านนะชนะไฟนี้10
ลงอ้นเลย
ล้านนะโอเคปะคนไทยคนแรกเว้ยที่เล่น Roblox ได้10 ล้านไฟเดียวมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอานุ๊บเอาเยี่ยมมวยนอกสนามเหรอ เย้ย
<laughs> เอ้ามันมาต่อยเรานอกสนามเว้ย
เฮ้ย
เหี้ยเลยเฮ้ย
คือแบบไอ้นี่มันดูเดือดมากเลยนุ๊บมันไม่มีหน้ามีตาว่ะไม่มีหน้ามีตาแต่มันหน้าดำ
โอ้โห หน้าดำ
เฮ้ยคุณดูดิมันตีผมยับเลยว่ะนี่ไงลำเหรอนี่ใส่นัวเนียใส่หน้านี่เอ้ยโอ้ชิต
เอาหนีอ๋อ
โอ้โอ้
มวยข้างสนามก็หนีไปแล้วอ่ะ
โอ้
เชียร์อ้นต่อเลย
เฮ้ยเฮ้ยนุ๊บกูตาย ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
เสีย
เหี้ยเชิงมันเยอะจัด
เสียโดนดิ้ง <laughs>
เชิงมันหนาเชิงหนาเชิงหนานี่ไงหนาหนาเหรอมาดิ
เฮ้ยเป็นมวยว่ะ
เขาใส่สองทีแล้วหมดเฮ้ยนี่เป็นมวยจริงเป็นมวยจริง
เป็นมวยจัดเลยมวยเลโก้
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
<laughs>
เลโก้เสียใจโอ้ นี่ไง
เฮ้ยบัตรเหลี่ยมๆต่อยเข้าหน้าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงเอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมวยจัดอ่ะดูเฮ้ยเยี่ยมเป็นน้ากูหมดเฮ้ยเยี่ยมดูเฮ้ยกูแพ้มันเหรอเฮ้ยดูเยี่ยมมันบัดจัดอ่ะมันมวยจัดอ่ะนี่ไงไม่ล้มมึงไม่ล้มนี่ไงนี่ไงใส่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 นี่ไงก็แตกก็แตกเอากูแตกแคนเอาเอ้ย
<laughs> ตาย ล้มมวย <laughs> มันต้องเล่นนานแล้วแน่เลย
นี่ไงเล่นนานเหรอเป็นอาจารย์เหรอ นี่ไงอาจารย์ชิฟูหรือเปล่านะ
อาจารย์ชิฟู
นูบนูบนูบกูตายนูบเป็นเดียวนูบบัดเดียวกูโอ้ชิตบร
<laughs> อืม
โอ้คุณหนุ่มตายน็อกว่ะน็อกว่ะน็อกหนึ่งที
แทงแพ้แล้วหนีเลย
เชื่อชิบหายละ เฮียต้องรีบจบเกม
<giggles> สนามแม่งมีโงกุลเดินมาเล่นด้วยโอ้ย
เอ้ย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 มืดโอ้โห
อย่าใจเสียอย่าใจเสีย
เฮ้ยนูบไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยดิโอเหรอหยุดเวลากู
<laughs>
นี่เฮ้ยทำไมหมัดกูช้านี่ดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอะอะไรเออ
มันหลบได้แล้วมันจะเนี่ยถ้าหลบทันอ่ะมันจะเป็นจังหวะเฮ้ยเอาเอา
เขาเรียกบล็อกเหรอ
<chuckles>
นูบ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 กูจะแพ้มันจริงๆนะเนี่ยนูเปอร์โอ้โหมันซัดกูโอ้ย
มันเล่นเรานอกสนามอ่ะ
โอ้ยโอ้ยนี่ไงตายมันตายมันตายมันโดนกูใส่
<chuckles> ได้เหรอ
ได้ skill ซินี่ไงคิว
เฮ้ยโคตรที่โคตรที่บีบหัวใจเลย
บีบบีบกูใส่ไงตายซะ
<chuckles> นึกว่าสตาร์แพลตินัม
เงอเดียวไงนูบ
เอาแห้งเลยเอา นับเลข
ตายก็บอกเลยมาแต่ว่าเอาจริงๆนะตอนนี้คือมันนำไปไกลมากอ่ะคนดู เชื่อมันนำไปไกลนะคือแบบผมเหลืออีกไฟเดียวคือถ้าผมตายคือจบอ่ะชิบหายแล้วที่กูเจอตึงด้วยดินุ๊บ
<laughs>
นี่ไงเฮีย กูนึกกูดูหน้ากากเสืออยู่เอ้ย
หน้ากากเสือ <chuckles> บากิไงบากิ
นี่ บากิบาเกไง
<chuckles> อันนี้บาเก <laughs>
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮียกูโดน S S แล้วกูตาย
เรียบร้อย
เฮียกูโดน S S แล้วกูตายโอ้นุ๊บโอ้ชิตแล้วนุ๊บเราจะแพ้เหรอ
มวยเกย์ โอ้พี่แพ้ครับพี่
คือเราจะแพ้เหรอนุ๊บไอ้เหี้ย
<chuckles> บาเกย์
กูเหลือกูไม่มีผลปีศาจวะ
เอกก็เก็บเลือดอ่ะ
คือเอาง่ายๆนุ๊บถ้าเกิดว่าตายแล้วกูตายคือกูจบเว้ยประเด็นอะ
ต่อให้ชนะแต่ถ้าเสียเลือดก็แพ้เหมือนเดิม
ใช่ใช่แพ้
มันก็ต้องเติม <laughs>
นี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันต้องเป็นจังหวะของมันเนาะแล้วก็เก็บ stamina อย่างเงี้ยต้องดู stamina ให้ดีนะคนดูก่อนที่จะเข้าไปบวกอ่ะ
ใช่ใช่ มันเลือกไอ้อันนี้การต่อสู้ได้นี่ Fighting Style อ่ะ
อุ้ย ใช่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 จะเอาแบบเกย์หรือแบบอะไรได้หมดนะ สไตล์มวยไทยสไตล์มวยไทยก็มีปะมีไหม
<laughs> ต่อยสไตล์เกย์ น่าจะมีแหละนะ
นี่
มีแบบสากล
นี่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 สากลไม่สนกูใส่ก่อนนุกกูแพ้มันปะเนี่ยคนดูผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะกูใส่ก็จริงจังอยู่เมมเมม
กำลังจริงจัง
เครื่องมวยไทยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเออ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 
ไปไหมหอม เย้ย
คือแบบช่วงนี้ผมแบบดูมวยมาเยอะนะผมดูรถถังอะไรเงี้ยจริงๆกูแบบดูทุกวันเลยเฮียกูบ้ามากนี่ไง
ใส่ เองต่อยหน้าตัวเองนะของขึ้นของขึ้น
ว่ะ ต่อยหน้าตัวเองของขึ้นดู
<laughs>
ว่ะดู เฮ้ยอย่าให้กูแต่งต่อยหน้าตัวเองนะเยอะนี่ไงต่อยหน้าตัวเองกูใส่
<laughs> เฮ้ยเอาว่ะ
ฉากด้วยเอสเบอร์เนอร์เลยนุ๊บนี่
อืม X Burner บาไก
นี่ไงสแมัชหนึ่งที
<laughs> ชนะเฉย
ตายตาย
หรือเปล่าวะ
ยังนุ๊บเนี่ยแล้วคือกูเหลือโคตรน้อยเว้ยเลือดกูเหลือน้อยมากกูว่ากูแพ้แน่ๆว่ะไม่น่า
เฮ้ยมันยังยกนึงนี่ เลยตัว
ไหวว่ะนุ๊บไอ้เหี้ยเอ้ยบ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
<laughs> เลยตัว
เอ้ยเอ้ยตี
ของเอ็กเป็นหมัดแบบธรรมดาหมัดมันของมันน่าจะเป็นระดับอันนี้เลยระดับแบบสีม่วงอ่ะ
เมื่อวานเราแบบแต่เราก็มีระดับอยู่นะ
เฮ้ยอ้วนไปแอบฝึกมานี่หว่า
เฮ้ยนุ๊บเอ้ยกูตายนุ๊บไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน
อัดมุมเลย
อัดมุมเลยอ่ะโอ้ my god ได้ตังค์ไปนิดเดียวเอง
อืมต่อยคนตายข้างสนามเลย <chuckles>
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอันนี้เหรอหมุน9ครั้งเหรอโอเคมาคุณดูเราสุ่มก่อนละกันนะเผื่อผมได้ของเดย์พื้นฐานตำนานมีระดับตำนานด้วย
เฮ้ยเราต่อยคนตายข้างสนามเลย
เฮ้ย
ดับสีอะไร
นุ๊บกูได้ระดับตำนานสีม่วงว่ะ
สีม่วงเหรอ เฮ้ย Legend นี่ถ้าจะเป็นตำนานหรือ mythic วะ
เอ้ยเอามาว่ะเฮ้ยกูเอาหน่อย
ไม่เล่นเลยครับอย่างนี้สุ่มเลยเอ้ยขอของดีๆได้ปะเนี่ยโอ้ยเกลือยันในเกมนี้เลย
มา โอ้
สุ่มเป็นเลโก้
เอาว่ะนุ๊บโอเคคนดู
สุ่มแป๊บสุ่มแป๊บ
อะไรวะนุ๊บมึงได้อะไรเนี่ยมึงแปลกๆละ
<chuckles> ได้อิปโปมาเนาะ
อีโป้ระดับอะไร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 
<chuckles> เองก็ดูเรื่องอิปโปปะ mythic อะสีม่วงเลย
มากูสีม่วงเหมือนกันไอ้งู
เฮ้ยแต่เราต่อยแล้วเป็นสีอุ้ยโคตรเท่มามามาเข้ามาเลย
โอ้ย
เข้ามาเข้ามา
มาดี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 เหมือนโหดอ่ะ จะสู้อาจารย์เหรอ
<laughs> แพ้ แพ้แน่นอนเลยเนี่ยสิทธิ์ล้มครู
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยหมัดใหม่ผมเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยนุบนุบนุบใจเย็นน้องนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
<chuckles> สิทธิ์ล้มครู
สิทธิ์ล้มครูเหรอ โอ้ยเฮ้ยมาน้ำหมดนี่ไงกันเหรอนี่ตายนะนุ๊บตายนะน้อง
ไม่ไม่
เฮ้ยหมัดมึงยืดจังวะ ก็แปลกๆละนี่ไงอันด้านี่ไงสวนเขาสวนอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ยมา
<laughs> ป้องกัน ชิบหายละแพ้แพ้แน่ตรงนี้
เจ็ดเอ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 ็ด
อืม เฮ้ยทำไมมันป้องกันไม่ได้วะอุ้ยเกราะแตกเลย
เอ็ดเอ็ด เอ็ดเอ็ด ไอ้ยังใช่ไหมแล้วกูมาแล้วหมด เอ็ดเอ็ด
<laughs>
โอ้ my god เพื่อน
อุ้ยยากชิบหายเลยอืม
ไหวหรือเปล่าไอ้น้องดูนะเขารู้จักไหมรถถังเดินหน้าอย่างเดียวไม่เคยถอย
อืม <laughs>
นี่ไง
เออรถถัง
เอากูตายรูปโอ้ my god ขอโทษคนดูนะที่แหกปากโวยวายไปนิดหน่อย มันสนุกจริงๆคนดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้ล่างคลิปนี้
อุ้ย อุ้ยง้างแมปไม่ทันง้างหมัดไม่ทัน
โอ้ นี่ <laughs> ง้างแบบเบอร์
เฮ้ย
ง้างแบบเบอร์
<laughs>
ง้างแบบเบอร์เฮ้ยไอ้นุ๊บเอ้ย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  นี่ไงมาดิ กลัวบัตรเหรอกลัวบัตรเอ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> อืม
มันไม่ได้ไงอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็นูแพ้กูแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็2 ลาวด้วยกูบอกให้เลยนู
โอเค <laughs> ชิบหายแล้วรอบสองไม่มีเลือดไอ้น้อง
2ลาว มีเรื่องอะไรน้อง มาดิ
<laughs> เลือดหมด
เอ้ยคนดูถ้าเกิดว่าคลิปนี้วิวผมดีนะผมเลยกลับมาทำจริงๆคนดูกดไลค์กันมาเยอะคอมเมนต์มาเยอะด้วยว่าคิดถึงพี่หรือเปล่าไอ้น้องนี่โอ้ยนุบโอ้เฮ้ยเอาดีๆนุบกูเลือกเอามึงแล้วนะเฮ้ยเปิดโปรเหรอ
<laughs>
เปิดโปรเหรอไอ้น้อง
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหแม่งมีอันตินี่หว่า
เออนี่ดีโออุ้ยเท่ว่ะเท่เหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอ้นอ้นแค้น <laughs>
เท่เหรอดิเมาเหรอ
อุ๊ยโคตรเท่เลย
เมาเหรอตายดิ เย้
<chuckles>
มาดิ
มวยจีน
มึงเมาเหรอก็ใส่เลย
มาหมัด <chuckles>
มาดิพอไปเอ้าเย้มึงโอ้โห
ไปนอนไปอ้นนะ <laughs>
เย้มึงกดกูอย่างงี้กูยอมแพ้ก็ได้เพื่อน เย้
<chuckles> เอ้ยมันสู้กี่รอบอ่ะ
มา3รอบเว้ยแต่เอาง่ายใคร3ก่อนชนะไงมึงนำกูไปตั้งเท่าไหร่อะดูไอ้เหี้ย
สาม
กูแพ้กูตาย
อื ม
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกเหรอโยกเหรอเท่เท่
หลบยกหลบ <laughs> พระเอกพระเอกเลย
เอ้ยเอ้ย
อื
แล้วมึงดูเลือดกูดิโอ้
มอุ้ยดูเลือดเองดินี่ไง
ยกูตายอันนี้คือแพ้เลยดูพี่
<laughs> อุ๊ยทำไมมันโหดจังเลย
เออสิแพ้เอ้ยครูแพ้สิเหรอเหี้ยแพ้ว่ะดูไม่ใช่ตายเลย
<chuckles> เปิดอันติทีเดียวตายเลย
เหี้ยไอ้นอนดิ มีคนแต่อังกฤษว่ะนุ๊กต่างประเทศว่ะ
มีแต่ฝรั่ง
โอเคก็ถือว่าวันนี้บัวขาวรถถังก็น่าจะจบประมาณนี้แล้วนุ๊ก โอเคคนดูก็เฮฮากันไปนะวันนี้เราก็มาเล่นแบบนี้เป็นการต่อสู้แบบแนวมวยอ่ะเอาง่ายใครชอบมวยอยากมีมวยอะไรเงี้ยก็มาเล่นเกมนี้ได้ถ้าเลโก้คนไหนอะนะอยากจะบวกคนอะไรเงี้ย
จะหมัดจะมวยจะอะไรก็มาเถอะครับ
มาดิครับมาดิครับมาแจมทุกคนดีมวยนอกหนามมวยนอกหนามก่อนเอ้ยนู่นมันจะใส่อันตีมึงน่ะ
<laughs> เอาเอาเอาเราขึ้นไปต่อยกับใครไม่รู้อ้นอ้น
เอาไอ้บ้าเอ้ย
<chuckles> ชิบหายแล้วแม่ง
ไอ้บ้าเอ้ยนี่ตายหนึ่งตัวเฮ้ย
เฮ้ยไอตัวแรกนี่หว่า
ตายแล้วมันตายแล้วนุ๊กเหี้ยมันตายมันตายเฮ้ยมันชกนอกสนามได้ด้วยเหรอเห็นว่ามันเป็นเขาเรียกว่าบั๊กนะอันเนี้ยจริงๆมันควรเป็น
นี่
safe zone นะเว้ยคือมันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเห็นว่าคนที่ทำแบบผมอ่ะเขาว่าเขาทำบั๊กขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้ต่อยนอกสนามได้ด้วยจริงๆมันควรอยู่ในสนามไงนูเปอร์ถูกปะล่ะ
ใช่
นั่นแหละโอเคครับคนดูก็วันนี้ประมาณนี้กันเนาะถือว่าให้คนดูหายคิดถึงผมหน่อยละกันนะครับผมโอเคก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยละกันกดแชร์และกดติดตามด้วยละกันแล้วใครเข้ามาใหม่ขอโทษที่หายไปนานครับไม่ได้หายไปไหนหรอกคนดูก็อยู่แถวนี้แหละ ก็คือคิดถึงคนดูนะแต่ว่าผมลงคลิปไปคนดูก็ไม่ดูผมอะแต่ก็ไม่ได้น้อยใจเลยหรอกเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ทำ map เนาะก็มาดูมาเล่น map ผมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไง map ผมใกล้อัปเดตละขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับรับชมด้วยอย่าลืมไปติดตามช่องนูเปอร์ด้วยนะครับนูเปอร์เป็นคนดังในช่วงนี้
โอ้โหไม่ดังเลย
โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับคุณ